สามขั้นเนาะ บันไดใหญ่เลยเนาะ ห้องหนึ่งเลย
มันจะบ่ยาก
มันจะบ่ยากกันเนาะ
<laughs> ที่ขึ้นภาพกันแบบ เฮาหามตู้หามหยังขึ้นก็ ย่างขึ้นหลายคนด้วยนะ สบายแม่
มอนรถเกี่ยวเตะมาดูปลาแก้วแม่ไหมน้อยเกี่ยวมอน ดูปลาแก้วอยู่ว่ามันจะ
ไปลองเฮ็ดนั่น บ่ได้อันเฮ็ดบันไดใหญ่ให้น้องจ้อยเลยเฮ็ด บันไดขั้นเดียวเลยใหญ่เจ้ยลงไปเลยเอาบ่น้องจ้อยรถแล่นขึ้นมาเลย
เอาแบบบ่มีขั้นบ่
บ่มีขั้นเลย
เลื่อน
แม่น
เฮ็ดประตูแล่นเนาะ แล่น
บ่ได้อีกแล้วเนาะ
เอาเจ้าก็ว่าก่อนมาเบิ่งก่อนมาเบิ่งก่อน มาเบิ่งเอง ผมว่า
สูงบ่
ผมมาเบิ่งก่อน
มาเบิ่งก่อน
ชื่อบ่ ชื่อบ่ชื่อบ่
ชื่อบ่ ชื่อปานผู้ร้อยเนาะ ปานผู้ร้อยแล้วนี่
พี่น้องทำความสะอาดเตรียมติดบานมื้ออื่นพี่น้องเนาะ ติดบานมื้ออื่น เฮ็ดให้มัน กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ เบิดสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชายใจกันด้อยพี่น้องเอ้ย อีกคือเก่าคือเดิมเนาะเพียงเนาะเพิ่มเติมก็มาอยู่ทางบ้านทางเฮือนของน้องๆ บ่าวเวียงมาเปิดคลิปอยู่ก้องกลางเฮือนของน้องไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากเมื่อวาน กะ ทางเฮือนน้องไม้ก็ยังบ่ได้มีการเฮ็ดหยังมีแต่ว่าสร้างเพิ่นมาแกะแบบ แกะโบกบันดอกบันไดนี่ซื่อเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาแกะแบบไว้ก็คือว่า ยังเหลือแต่ตั้งบันไดกับทาสีติดประตูเนาะเฮือนน้องไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถ้าตั้งบันไดแล้วติดประตูหรือว่า ถ้าว่า มีห้องน้ำก่อนจังขึ้นอยู่นะสิไคอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าออกมาทางนอกพี่ก็ ป่า คำว่าตอนค่ำตอนคืนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเข้าห้องน้ำอยู่ป่าก็ถือว่าอันนั้นอยู่พี่น้องเนาะ น้องไม้ก็เป็นผู้หญิงผู้หญิง FC บางคนเพิ่นก็ว่าโอ้บ่าวเวียงเอ้ยช่วยน้องไม้แหน่เด้อเพิ่นว่าเนาะ ให้เพิ่นได้ห้องน้ำห้องหยังเพิ่นว่า กะ ตามที่เฮาเบิ่งก็คือเพิ่นคือสิได้อยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าทางตุสิทธิ์เพิ่นก็ได้ซื้อท่อซื้อเสาเนาะ มาเรียบร้อยแล้วอยู่ทางบ้านทางเฮือนของพ่อเพิ่นเนาะ ก่อนสิมีการเปลี่ยนแปลงออกมา เฮ็ดเฮือนหลังใหม่ให้ อยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะก็คือว่าอันนั้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า เพิ่นคือสิได้อยู่ดอก แต่ว่าเฮาก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ อันนี้ก็เรื่องการที่ช่วยเนาะพี่น้องเนาะก็ขึ้นอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าแม่ๆ FC เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเพิ่นอยากให้เฮาเป็นสะพานบุญให้หรือว่าเพิ่นอยากให้ ช่องอื่นหรือว่าไผก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้เป็นสะพานบุญให้ทุกคนก็ สิทำหน้าที่ของเจ้าของให้ดีที่สุดนั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็เพื่อ นั่นเฮาก็อยาก เป็นสะพานบุญให้คือกันถ้าว่าทางเฮือนน้องไม้ถ้าว่ามีแม่ FC เนาะ ให้เฮาเป็นสะพานบุญเฮาก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่นคือที่ผ่านมาแหละพี่น้องเนาะบ่เวียงก็ช่วยไล่ซ้ำที่ช่วยเนาะพี่น้องเนาะเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ มีส่วนช่วยเพิ่นอยู่ทางน้องไม้กับพี่น้องเอ้ย ก็ดีใจอยู่ที่น้องได้เฮือนได้ซานเนาะพี่น้องเนาะมีบ่อนอยู่บ่อนเซา ก็จักหน่อยนี่ก็ จะได้ออกมาอยู่พี่และกับน้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะกับลูกเพิ่น เนาะพี่น้องโอเคพี่น้องเดี๋ยวบ่หลายยายห่างเฮาขออัปเดตทางบ้านทางเฮือนของน้องจ้อยเนาะอัปเดตไปให้พ่อแม่พี่น้องชมไปนำกันเดี๋ยวสิรีวิวเฮือนน้องหมายจักหน่อยแล้วจังสิเข้าไปทางพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย คือว่าจบ ใน การอัน เฮ็ด สะลอ ถ้าทาง ตู้นั่นมาพี่น้อง ถ้าทางตู้ซิดมาเนาะ ลงบันไดนี่ก็คือว่าสิ ตั้งขึ้นแล้วก็ใส่ลูกติ่งเนาะพี่น้องลูกติ่งเพิ่นเอาขึ้นไว้เทิงเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย โหคานมายังเพิ่นก็เอาดินเอาหยังเข้ามาถมมันก็สิ แน่นไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ ทางพื้น อย่างบ่ได้ก็เทพื้นกับเฮ็ดห้องน้ำนี่ก็ถือว่าโอเคแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ คือสร้างเพิ่นมาเฮ็ดมาหยังแล้วก็เฮาก็สิรีวิวไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง เรือนไม้ก็ ไปงามไปอีกแบบโหมดหนึงเรือนดินก็งามไปอีกแบบโหมดหนึงเนาะพี่น้องเนาะ งามคนละแบบพี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง ทางผู้ช่วยเพิ่นหาทำความสะอาดนะ ตามมัน วงกอกวงกบเนาะ โดย ปัดกวาด เราทำความสะอาดแล้วสมมุติเขา มีงบมีหยังทาถอกทาสีมันก็สำบายพี่น้อง เอาคักได้น้องจ้อยเอ้ย คักได้
ผีเสื้อ
แล้วมึงเงี่ยงอะไรเงี่ยงเสียเพียงเลย
ทันเลว
โอ้โอ้กอจะเพียงเงี่ยงเงี่ยงอยู่ใส่เลยโจมมาสิโจมมันใกล้เพียงเลย
เอ้ย สิเป็นกรรมกร ได้แล้วบ่ นี่ เป็นลูกน้องให้น้องจ้อย
<laughs>
ก่อเพิ่นจะก่อเองกันไดเพิ่น สิปาดเอาบ่หรือเพิ่นสิขอเอา ฮะ อยากปาดก็ปาดอยากเคาะเคาะเนาะ ฮะ ปาดเอาเนาะ
ปาดเอาแล้วมันจะงาม จีขนม
เฮ้ยมึงก่อน
สองห้องพอดีเลย เอาออกช่องหนึ่ง
ลง
ตกความติดพื้นแล้ว
บ่ออกไร
เอามาแล้วก็เป็นขับเนาะมาเลยเนาะ
ฮะ
ขับประตูเอามา
ยัง
แล้วก็หายไปเห็นเนาะ ก็หาที่ ที่ล่าสุดสามแล้ว
แม่น
สามเลยมัน
แม่น
สามแล้วเลย
สาบแล้ว
หมื่นเลยผู้เทกันเพื่อนกระเทผู้ติดบ้านกระเท
แม่นแม่นแม่น
เราก็ได้มอบน้องจ้อยนั่นล่ะ
มาเลย
ครับก่อนสาม
น้องจ้อย <laughs> เนาะ
ทั้งก่อทั้งสาบทั้งเทพื้นพร้อม น้องจ้อย ก่อแล้วเอาดินเขาเลยป่ะ
เสเลย
แบบตัวลองเลยเนาะ
โอเค เละลงหมด
ว่าเพิ่นจะทดลองว่า เพิ่นจะก่อใหม่เด้ ก่อแล้วเอาดินเขาเลย
คันว่ามื่นบ่ว่าตะแรงแล้วเนาะ
รอบแรงได้อยู่รอบแรง
เดี๋ยวว่าก่อแล้วเอาเขาเลยเจ้าก็ได้ก่อใหม่แล้วแหละ
<laughs>
ไปว่าน้ำเจ้าได้เอาดีก่อแล้วเขาดีเขาเลย
สิแทกสิทางแทกแล้วเนาะมัน
<laughs>
ໄດ້ແລ້ວ ຕໍ່ນີ້ ຕົວເທົ່າໃດ?
ນີ້ ຂັ້ນນີ້ບັດ
ມັນຜິດ
ເຈ້ເພງກໍມາມັດເປັນບລັອກນັ້ນ ໃສ່ບລັອກຕົວນີ້ ເອົາໃສ່ກ່ອນ ລັກນີ້ກໍໄດ້ ຕັ້ງເອົາກໍໄດ້.
ຢ່າ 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 ໂອ້ຍ ໄປທາງນັ້ນ ຄືກົວມັນຊິລຸກມາ ດຶງມືໄດ້ເນາະ ປີໃໝ່ແລ້ວ ປີໃໝ່ນະ ເກົ່າຈັກຊິຊ່ຳໃດ
ວ່າສ້າງໃຫຍ່ຢູ່ລູກ
ໂອ້ ແມ່ງານທີ່ຫົວກັນ ໂອ້ຍ ມັນກໍຊິລົງເນາະທາງນີ້ເນາະ ປູນໄປນຳກັນວ່າຊັ້ນ.
ມັນກໍທຳມະດາແລ້ວເນາະ ເຮັດໃໝ່
ມັນຈະຄືຄົນເຮັດເປັນ
ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ກໍຣີວິວລອບໆບ້ານ ເບິ່ງໄປເບິ່ງມາກໍແຮງງາມເຂົ້າພີ່ນ້ອງເນາະ ມີແຕ່ວ່ານະ ທຳຄວາມສະອາດ ທາສີເຂົ້າໄປນີ້ແຮງຄັກພີ່ນ້ອງ ອອງຕ້ອງເນາະ ທຳຜູ້ສາວສ່ຳນ້ອຍຂຶ້ນໃໝ່ ພີ່ນ້ອງ. ກະແມ່ນຫຍັງກະແລ້ວບໍ່ໄດ້ ຕິດປະຕູປະຕ່າງເຂົ້າໄປ ມານີ້ກະໃສ່ປະຕູມາຫຍັງເຂົ້າໄປນີ້ກະຢູ່ເນາະ ຢູ່ໄດ້ແລ້ວເນາະຊ່າງ.
ໃສ່ປະຕູແລ້ວກໍໂອເຄແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ ມື້ອື່ນນີ້ກໍໃຫ້ເພິ່ນຕິດປະຕູແລ້ວມື້ອື່ນ. ຫາເຄາະຫາຫຍັງອອກແບບນີ້ກໍ ບາດເຮົາຊິມີງານເຂົ້າມາທາສອກທາສີມັນກໍສະບາຍເນາະ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດ.
ເຮັດແບບນີ້ແລ້ວກໍຊິເອົານ້ຳມາເຊັດ.
ນີ້ ທາສີໃໝ່ສີຫຍັງເຂົ້າໄປ ໂອ້ ຄັກ. ເປັນໄດຊ່າງອຸດ ປູນກັດມືບໍ່? ຮະ? <laughs> ແປວ່າປູນກັດມື. <laughs> เป็นได้เมื่อยบ่มาเฮ็ดงาน ฮะ
บ่ได้เมื่อยปานใด
บ่ได้เมื่อยปานใด เดี๋ยวว่ายังคิดฮอดไปหาขี้ซี่คือเก่า <laughs> ยามนี้มันก็มีอยู่บ่ยามนี้กะ ฮะ
ยามนี้
ยามแดงนี่มีบ่
มีหยัง
มีขี้ซี่นะ
มีหมด
บ่ได้เลือกยามบ่
แม่น
ยังลาและยามนี่
ฮะ
ยามนี้ลาย
ยามนี้บ่
มีหลายแล้วบ่มันแดง
อ๋อยามนี้มันสิออกกว่ายามฝนบ่
แม่น
อ๋อ ย่านมันว่าสิมีเฉพาะแต่ยามฝนบ่แม่นเนาะ
แม่นแต่ว่ามันบ่อยากมีนะเดี๋ยวนี้มันบ่มีโคกแล้วเด้
มันเริ่มเบิดกกไม้แล้วเนาะ
แม่น
หนึ่งคนปูนเพิ่นว่า นี่ เอาพี่น้องกัน โอ้ยน่าจะจบมามื้อนี้พี่น้อง ในการโบก ยังเหลือเทกันปืนกับเฮ็ดบันไดนะพี่น้องเนาะ บันได คือสิสำเร็จพี่น้อง เฮ็ดมันบันไดอยู่ เฮือนน้องจ้อยเนาะพี่น้องเนาะ FC หลายๆคนเพิ่นก็แนะนำมาให้ก็ออกไปทางพุ่นอีก จักห้าต้นจักสี่ต้นเนาะ โอ้สร้างใหม่นี่คือถามปูนเรื่อยแท้สร้างใหม่นี่
ไวเนาะ
ไวแท้ <laughs> ใครหรอกอันนี้มันจะทำความสะอาดง่าย คือเพื่อนนั่น แม่จอนนั้นมันเป็นประตูบันเดือนน่ะ ประตูบันเดือนน่ะมันสิเฮ็ดความสะอาดปูนตกเขาร่องมันทำความสะอาดยาก นี่เฮาทำความสะอาดง่ายมันเป็นวงกบ ทำไปอัน <coughs> น้ำหมูได้เลยได้เลยนี่ก็ห่วยเนาะ
โดย
จักหน่อยนี่ก็ เป็นช่าง ประจำงานทีมงานได้เลยนี่ เล็กน้อยบัดเพิ่นบ่ค่อยอยากเฮ็ดเด้ เพื่อสิบอกเฮียนเพิ่นเฮ็ดบ่ผู้ใหญ่คะแน่คอยจับไปที่เด็กที่น้อยได้เฮ็ดไปเด้อ
เออคอยเฮ็ดไปแต่เฮายังน้อยเนาะ
แม่
เอาปูนปูนปูน ปูนปูน
คือสิอันแล้วในการโบกมื้อนี้เนาะ แล้วอยู่ดอกการโบก
แล้วอยู่ นี่แหละ
ใช้ช่างผู้หนึงคือบ่เห็นเด้อมื้อนี้
โอ้สั่งมันเป็นไปนั่น
ไปเวียกบ่
เออขาเวียก
อ๋อ
ไปหับอัญญาคู
อ๋อ
ไปหับบาท
อ๋อวันมีบุญพุ่นบ่
เออ จะเป็นชีวัดไง
เพิ่นบ่
แม่น
เป็นศิริวัฒน์บ่เพิ่นน่ะ เทศเป็นเพิ่นเป็นอัน เทศเป็นบ่
บ่ศิวัตรคนรองนะ
อ๋อ
เป็นศิวัตร รองนะ คอย ไปหับไปชกอัญญาคู
อ๋อ
แบบไงแบบขับรถบ่เป็นเพิ่นเฒ่าเลย
อ๋อพวกนั้น เทศเป็นบัดขับรถบ่เป็นเนาะ
แม่น
เอาให้พวกน้อยไป ขับรถขับหยังนำเพิ่น เอาพี่น้องเนาะ
ไปมันก็ บ่แห้งแล้วกูอยู่ลุ่มนะ
เออมาเพิ่มแน่ เออ ยาง
อยู่เทิงก็อยู่พี่น้องเนาะ
ใช้ปูน
ปูนเด้อปูนปูน
ปูนนะ เดียวนะ
อากาศมันหนาวเลยหนาวสองมื้อนี่แหละเย็นแฮงเนาะ เย็นอ๋อ เย็นจ่อยจ่อย ขับรถนำทางก็จนขี้เงาะ เบิ่งได้ต่อไม้ต่อจำหนึ่งเหยียบไม้ผลิกเหนือพอเองนะ ลงก่อนไปลง ขึ้นมา โอ้มึนตีนเลยเนาะ มึนตีน เนาะพี่น้อง FC หลายคนเพิ่นก็ แนะนำ บ่าวเวียงอัน เกาะหัวเกาะให้น้องอีกเนี่ยเด้อเพิ่นว่าเนาะ ทางข้างทางหยังมันเพราะว่ามีบ่อนนั่งเด่นนั่งหัวเพิ่นว่าเนาะ พังเบิ่งพี่น้องเอ้ยพังเบิ่งพังไปเรื่อยๆเนาะขึ้นอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่คือกันบ่เวียงกะ เนาะมีแต่ว่าอย่างอันนั้นก็เฮ็ดห้องครัวให้เพิ่นกับห้องน้ำนี่ก็ถือว่า อยู่ได้แหละพี่น้องเนาะโอเคแหละพี่น้องมีแต่ว่าฟังไปเรื่อยๆตามที่ทางเอื้อยเพิ่นให้บ่เวียงเป็นสะพานบุญให้เนาะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเพิ่นว่า ยังบ่ชัดว่าสิไปฮอดไสเนาะพี่น้องเนาะบ่เวียงก็ยังให้คำตอบ FC บ่ได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งไปเรื่อยๆก่อน ถือว่า นั่นได้เติบอยู่พี่น้องเนาะ ไป กำลังก่อบันได
ต้องลายไปได้หรอ
หลายเติบแล้ว
หลายเติบนะ
สองแถว
ชาวก้อน
สองแถว
กว่าเนาะ
หนึ่งสอง
แล้วแล้วบ่เอ้ย
สองสี่หกเจ็ด 14 14ก้อน 14พอดีเป็น20 16
ตอนนี้ยังไม่เกินสามก้อน ก็ได้สามก้อน
ตัก16ก้อน
เอาเนาะ11เลยนะ ปั่นมาแล้ววะ แม่นบ่ เต็งไว้แห้งเลยเต็ง
ยังบ่เช้าบ่ทางบอกกันเพิ่นเป็นไข้ยังบ่เช้าบ่ เออ
งามสวยงามเนาะ สีสวยงาม มันมีแต่ญี่ปุ่นเนาะ โอ้ งามแล้วงามแล้วท่าน
เนื้อมื่นกันเลยติด
เนาะ
ประตูได้มื่นฮะ
ระวังเสียนในเนาะรูปข้างรูปในเนาะ
แม่ <laughs> เสร็จรถ
บืนบ่ติดน่ะ
มัน แม่
โอ้
มื่น
ใช่พี่น้องเลยเนาะ
เนยสบายดีเด้อ
สบายดีเนาะ ติดแล้ว
ไปใช้ก็คือบ่เห็นเขามาวานนี่
เมื่อวานนี่ข่อยไปส่งของอยู่วานนี่
อ๋อ
เกือบบ่รอด
ก็เห็นอยู่ดินทรายก็ลอกกระดี่เหรอวะ
เนาะ เมื่อตอนไปคือบ่ได้นั่นได้บ่เวียง
ผ่านมาบ่
เมื่อตอนมาเดี๋ยวตุนสิให้ <laughs> โอ้เสียดว่า
<laughs> ไปได้สิชุกซอยเพิ่นมาอยู่หาแถวนั้นยังหาคนยากอยู่
แม่นคือลูกอ่างอยู่แต่ละโอ้ยบ่กล้าไปแล้วบัดนี้ว่ามีแต่คันไปก็
<laughs> อ๋อ ขอยบอกอยู่โอ้เพิ่นช่างกล้าไปแท้คำค้านี่ไปหาคนชุกอยู่ใช่เด้บัดตอนแรกแม่นบ่จะเล่นออกไปนะ
แม่นตอนแรงครับ แม่น
ตอนแรกนะโอ้ยพอแห้ง
เออนั่นก็โอ้คิดอยู่คิดอุกใจอยู่ ว่าได้
แกยังแค่มาเมื่อเช้าคือเห็นเตียงเห็นหยัง
อ๋อเมื่อเช้านี่เอาเตียงมาไว้ตลาด ไปจองห้านไว้ได้บัดนี้สิประจำเด้ <laughs> สิประจำห้านไว้
อ๋อ อืม
พุ่นแหละอันนี้ก็ยังสิไปเอานั่นอยู่ได้บ่เวียง
เอายัง
ไปเอาชิ้นหมูไว้อยู่ได้
มื้อนี้
แม่
โอ้จักโมงเมื่อมื้อ
ช่วงแรงๆ
อืม
สิอยู่ในประมาณ บ่ายสองบ่ายสามนี่ประมาณบ่ายนี่แหละ
อืมอืมอืม
มันอันนั้นแหละเนาะเพื่อเข้าไปเพื่อเข้ามาคือว่านี่แหละ
แม่นแม่น
ตัว มา ทีมงานเฮาคือเงียบเนาะ
ใช่
เพราะว่าทีมงานเฮานี่แหละว่าไปทางไหนเบิดเนาะ มีแต่เฮาสองคนนี่บ่นี่เนาะ
<laughs> เริ่มเบาบางไว้วานนี่มีแต่ข่อยผู้เดียวบ่
ได้
น้องตูไซเนาะมาคาบหนึงอันนั้นกะ
โอ้ อยู่ เฮือนสิแล้วเด้เนาะ
มาคาบหนึงนั่นกะ เมื่อเพิ่นกะ
เอาพี่น้องเบิ่งไปเนาะ
แม่นแม่น ทางนี้เพิ่นก็ตัดนั่น ตัดบล็อกพี่น้อง เป็นบันไดเนาะ คือสิได้เอาอยู่ลอกมื้อนี้บันไดทางเฮือนน้องจ้อยพี่น้องเอ้ย สู่ไปเนาะ คนเฮ็ด บันไดกะ หลายคนเฮ็ดหยังกะ จวดจ้าดพี่น้อง จังใดก็คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อัปเดตไปเรื่อยๆ ยังสิขอจบลงไว้ก่อน ถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ ส่วนคลิปนี้ก็สิลำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว พี่น้องจังใดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อ เบิดสุผู้สุคนเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ